บอกลูกหลานว่าเอามีคู่ใดแน่
หามันบ่เข้าเด้ลูก
บ่เข้าก็บ่เป็นหยังครับบ่มีผู้ใดว่าดอกสูตร
มันก็
บางทีเฮาก็เลือกถือบางทีเฮาก็เลือกบ่ถือเนาะ
เอาเฮ็ด
แต่ว่าคุณยายก็สิมีเส้นของคุณยาย
นี่ลูกงวดนี่งวดที่มาเด้อนี่เด้อ
เอายายอ่านก็ได้หนูสิเป็นผู้จด
สิเอาอันใดแน่
อันนี้ลักซ้ายนี่มันสิมา1มันสิมา146 223 397 565 955 695 79นี่สนิทเลย
อ๋อให้เลขสามตัวแล้วก็
ให้สามตัว
ให้เลขสองตัวคู่เดียว
สองตัวแล้วแต่มันสิมาได้ลูก มันมาเองมันเด้ เลขคู่นี่คู่
ทุกเที่ยนี่สิมาเลขสามตัวหลายๆแบบนี้แล้วมันก็เข้าสองตัวหนูเข้าใจถือบ่คือสองตัวตัดเอาในหันมัน
ตัดในนี่กับบางเทื่อกับเขาได้ลูกบางเทื่อกับบ่เขา
ค่ะ
มัน
ครับ
นี่บัวควรมันเกียอันนี้มัน153 221แล้วก็87
ค่ะ
แล้วก็154
ค่ะ
แล้วก็85นี่ก็801เนาะ
801แม่นค่ะ
801
บัดนี้คุณยายควรจะเอาชุดใดให้ลูกหลานลงให้ FC
บ่ฮู้จักบ่ฮู้จัก
หรือให้ชุดเต็มไปเพิ่นคัดเอา
ให้เต็มแล้วแต่หนูสิไปคัดเอา
อันสมมุติคัดให้นี่สิคัดจังไดคันให้
คุณยายลองคัดเบิ่งกันนะครับ
อ่ะลองคัดให้หลานกันนะงวดแรกถ้าคัดถือโตแป้งยัง
เดี๋ยวงวดหน้าพุ่นล่ะจังสิลองคัดเบิ่ง
มันสิบ่
งวดนี้คัดออกมาขนาดคุณยายน่ะเป็นผู้คัดโลด
มันสิดักหัวแต่ว่าดูแล้วมันสิคือเทื่อมันเข้ามาเบิดอยู่น่ะนะงวดนี้หามันบ่เข้าเดี๋ยวลูกสาวลูกชาย
บ่เข้าก็บ่เป็นหยังดอกครับ แต่ว่าคัดออกมากันนะคัดออกมาให้ลูกหลาน
คัดออกมาข่อยก็ว่าได้เนาะข่อยใน
เอาตัวมาของคุณยายสมควร
เอาตัวมากันละ
ในใจข่อยมันจังได๋ล่ะเนาะมันก็คำนั้นศาสดาเรียกมันก็รวยซั่นตะลูกแม่นบ่คันหมู่เจ้าว่า
แม่นค่ะ
เสี่ยวคู่ใดเนี่ยมันเป็นตามาน่ะนะ
เอ้ยอยากหัวเด้อว่าเอาสู่เบิ่งกันนะคันว่าเจง379นี่ก็ได้379นี่อัน เลขคู่เลขคู่เอาบ่เลขคู่เอาไปลองมึงบ่
เอาค่ะ เอา
เอาลองมึงนะ
ค่ะ
หาฝันเจียวจังเอาเด้อลูกเด้อหาบ่ฝันเจียวอย่าไปเอาเด้อ
เลขคู่หมายถึงเลขเบิ้ลเด้อค่ะ
จ้ะ
คุณยายเลขเบิ้ลให้มาคู่หนึงเพิ่นสิเอาคัดแตะตัวกันกันให้
<laughs> สาธุสาธุให้ลูกผู้ขาถือเด้อ
ให้ถือนำกันหมดสุคนน่ะเนาะคุณยายเนาะคัดเอาคักๆโลด
เออข่อยอยากหัว
ให้เขาเจ้าได้10บ้านซาหาบ้านลือโลดครับ
ใครจิตใครก็เจ้าเมารถมาโลดติข่อยอยากหัว
ให้เขาเจ้าเมารถมาหา
งามบ่เอา ไอ้กี้มันทั้งเขาทั้งบนทั้งล่างตัวลูก
อืม
บนก็เขาล่างก็เอา เลขสองตัวนี่ลักนี่มันมาคู่ มันมาสองอันมันมาอัน
อืม
มา87 85นี่ ครั้งนี้79ใส่นี่มา79สิเข้าบ่ฮื้อใน
อืมก็บ่รู้แล้วปัดทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณยายล่ะ
กลับเอาเด้อ
ค่ะ
อ๋อ
ลองเบิ่งมันเข้าในตาแต่ว่ามึงเจ้าเบิ่งแล้วคันมันคือจะจังซื้อเด้อลูกเด้อบ่คืออย่าซื้อเด้อ
นะคะลายมือ
ครับ
ลายมือคุณยายสมควรนี่จะเป็น เพิ่นเอาดินสอเขียนนะคะ
เป็นเอาดินสอเขียนบ่ชัดเจนปานใดครับ
เอา
เดี๋ยวแอดมินสิเอาปากกาเขียนให้นะครับเด้อ
นายก็เอาปากกาเขียนใหม่ได้ล่ะ
146 223 379 955กับ112นะคะ
เลขสามตัว
สำหรับเลขสองตัวนี้เป็น87 85 79 08เดี๋ยวนนทิยาจะลอกใส่ปากใส่สมุดให้ตัวง่ายๆชัดๆนะคะ
ครับ เอาสิลอกให้ชัดๆเด้อครับเด้
เอาไว้นี่ละแม่ที่เอาไว้เฮ็ดเอาเองดอก
อ อืม
บ่ห
ลองเบิ่งเด้อ
นูสิลอกให้เพิ่นเบิ่งอย่าฝ่าเอานี้เด้อหนูลอกแป๊บเดียว
เบ้อยายอ่อนเพิ่นไปโฆษณาติว่า
ค่ะหนูไปหาเพิ่นอยู่ล่าง
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเขาตลอดว่าซั่น
เขาก็บ่เหลียวเบิ่งน้ำข่อยหรอก
อือฮึ
แล้วข่อยซื้อเท่าละ10 บาทนึงได้หรอล่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เสีย เพิ่นบ่เสีย
ข่อยก็มี10ข่อยก็ซื้อเท่าละ10บาท ก็เกินนั้น
ถือสองตัวหรือถือสามตัว
สอง
ถือสอง
สามสามมีเทื่อหนึ่งสามมันเข้ามาเทื่อหนึ่ง905ลูก
อืม
905 เข้าสามตัว
905 แม่ก็ได้ มุงเฮือนเอาหลอกสังกะสีออกเอาสะไทยใส่
นะใส่เงินเป็นประโยชน์อีกต่างหาก
อัน แตะกอน
พอเฮาเฮ็ด
แตะกอนอันแตะกอนอันคุณยาย
พอเฮาผู้ลวง
เด้อค่ะ
คุณยายอันเฮ็ดแล้ว มีโตหนักเป็นพิเศษบ่ว่าอ้ามักตัวนี้แฮงเอาหลายกว่าหมู่ก็นะลงทุนหลายกว่าหมู่นะ
บ่
อยู่
มีเด้อ
หรือเอาซ้ำกันเลยบ่
ในนี่บ่เน้นให้จักตัวบ่
จ้ะ
บ่เน้นบ่ครับ
ค่ะคุณยาย
บ่มี
อืม
บ่เน้นให้จักตัว
มันบ่แม่นศาสดาเนาะลูก มันศาสดาเลขเขาบ่ได้ว่าแล้วนี่ภาษาอัน บวกลบคูณหารเอาน้ำพอเฮาซื่อๆน้ำพอเฮาลวงไปแล้ว เฮ็ดเบิ่งกันนะเฮ็ดตาคือผ้าเฮ็ดอยู่
อ๋อ
ให้พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเลือกเอาเด้อค่ะมักสูตรมักโตใดก็จังซื้อนะคะนนทิยาว่าเป็นแนวทางหาซื้อสลากกิน
เพิ่นเนี่ยมาแล้ว
มักสองตัวสามตัวก็จะว่ากันเด้อครับเด้อ
แบ่งรัฐ ค่ะแม่อ่อนกำลังมานะคะ แม่อ่อนไปขายลอตเตอรี่
อันนั้นงวดอันเขาลงไปนั่นให้ละ53
อืม
ถือเป๊ะเลยแล้วเนาะมันขึ้นมาก่อนหมู่เลยจังล่ะเฮ็ดมา35เอาก็กลับจาก 53ไป
อืม
งวดที่ผ่านมานี่67ตรงๆเลย
บ่เกิดก็บ่กลับ
แม่อ่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเอาสูตรน้ำคุณยาย
ไอ้แต่ว่าเพิ่นมาเอาเลขน้ำโกแต่ว่าเป็นแต่อยากหัวเนาะซั่นดอก
แล้วเป็น ร้านไฟไม่ใช่พายดอกโลด
ไปจักอยู่แม่ไผล่ะพามาเอาหั่น
เออสาวอันหนึ่ง
ห่วง
โอ้ย เขาหากินนำหมอลำ
หากินนำหมอลำ ยากกูน่ะ
มันหลายเพียงเดียว
นี่ล่ะพ่อเฮาเด้นี่ พ่อเฮา
อ๋อ สูตรของพ่อใหญ่
พ่อเฮาล่วงไปแล้ว พ่อเฮาล่วง
พ่อใหญ่เสียแล้ว
ให้อุดหนุนบ่
อุดหนุนตัว หัวหน้าใหญ่มากค่ะ นนทยาเนาะ
ค่ะ
เห็นบ่
สรุปว่า
หลักศูนย์ข่อยมัก
สรุปว่าคุณยายสมควรบ่เน้นให้จักชุด
บ่ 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 บ่จักเลย บ่จักเลยล่ะ บ่
พิจารณาเด้อค่ะ นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เมื่อหันมันเข้า 83
บ่เข้ากับใกล้อะ
บ่ ข้างบน 83 งวดที่ผ่านมา แต่ว่าข้างล่าง 67 ตรงๆ นะคะ เวลาเป็นแนวทางหาซื้อ
มันสิ
รัฐบาล
คือเจ้าเว้าบ่แล้ว
ลุ้นนำกันได้นี่ก็มีตัวใช่
ครับ ครับ แม่นหมดเลย
ขอบคุณคุณยายหลายๆ เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทาง
เก่งเลขบ่
วันนี้ให้เอฟซีโชคดีกับคุณยาย
เพิ่นบ่เก่งให้แล้วเดี๋ยวนี้
บ่เก่งบ่ได้เลย เก่งบ่ได้เลย
เพิ่นว่าบ่แม่นศาสดา
เพิ่นบ่ได้เก่งให้เด้อครับเด้อ พี่น้องก็เลือกเอาโลดนะครับ ผู้เบิ่งผู้ชมก็ได้นะครับ
พ่อใหญ่เพิ่นเสียแล้ว
เออ แม่เฮ็ดนำพ่อเฮา แม่พ่อเฮาเสีย
ครับ ไปแล้ว พ่อใหญ่เพิ่นเสียไปแล้ว เอาคือบ่นิ่ง
เฮ็ดจังซี่ไว้ พอได้เทื่อละพันแม่ล่ะ บ่เกินนั้นเด้
ผู้เฒ่ามีเงินเทื่อละพันก็ โอ้ โก้ดอลาเนาะ
เฮ็ดเองซื้อเอง
จ้ะ
ถือยามใดก็บ่เกินพัน
เทื่อละ 200
แล้วซื้อ
พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เลือกเอาคัดเอาว่ามันเป็นตาออกตัวใด ถูกใจตัวใดนะครับ
30 บาท
จ้ะ
มีเทื่อหนึ่งข่อยฝันว่าข่อยไปพุ้นแม่ล่ะ อันเขาว่างออกอันนั้นพุ้นแม่ อันเมืองจังหวัดตาก
ไปเสมาหัวหน้าไม่ชัดเจนเหรอ
บ่ยาก
บ่ยาก บ่ยากครับ
จังหวัดตากแม่ล่ะ ข่อยเลยฝัน
นั่นก็มาเฝ้าค่ะ บ่ได้โทรหาน้อง น้องไปโรงพยาบาลนี่ น้องไปลูกเขาโรงพยาบาลแต่เมื่อคืนนี่
ข่อยเลยฝันนั่นล่ะ ข่อยได้เก้า สร้างบ้านหลังนี้แหละนี่ ข่อยเลยได้ 905 บอก